Okay, are you ready? Wanna baby for the joke? Rock with it, with it, jump like that.
ในงานนะครับก็ ไปดูส่วนของเครื่องเสียงนะครับคราวนี้นะครับต้องบอกว่าของ SKG มีหลายรายการนะครับ ทุกปีผมจะมารีวิวก็คือ เครื่องเสียงลำโพงบลูทูธนะครับของ SKG นะครับผม ก็ สำหรับท่านที่อยากได้ไปลั่นๆปีใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรลดราคานะครับจากสี่ สี่พันกว่านะเหลือ พันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้จะเป็น ลำโพง ตู้คู่นะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าใช้ไฟบ้านนะตัวนี้นะ ขายเป็นคู่นะครับนี่นะครับ ตู้คู่นะครับ อันนี้ พันเจ็ดร้อย คู่หนึ่งนะ จาก สามพันเก้าร้อย นะครับ เป็นลำโพงตู้คู่นะครับ ผมร้อนนะครับ อันนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ลำโพงตู้คู่เหมือนกันนะครับส่วนมากผมเห็นครั้งนี้นะครับ ลำโพงตู้คู่อันนี้ก็ลำโพงตู้คู่นะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ จาก เจ็ดพัน กว่านะ นี่นะครับจาก สามพัน กว่าก็เหลือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับตู้คู่นะครับ SKG นะครับ ขายเป็นคู่นะครับอันนี้เป็นเซ็ตนะครับก็คือลำโพงตู้คู่นะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อ๋อด้านหลังก็จะเป็นสายต่อแบบนี้นะ นี่นะครับ มีสายต่อให้เรียบร้อยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับฝั่งอันนี้เป็นฝั่งด้านหลังนะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ ลำโพงตู้คู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้สายด้านหลังนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็สองหมื่นสองพันกว่านะครับตัวนี้ ก็เป็นตู้คู่เหมือนกันนะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นลำโพงบลูทูธ มีตัวปรับด้านบนนะครับเป็นตู้คู่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย นะฮะ นี่นะครับให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับ สี่พันห้า สี่ สี่พันห้าเก้าสิบนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยกี่นิ้วนะตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าดอกกี่นิ้วนะครับ น่าจะ มี น่าจะสิบห้านิ้วนะสิบห้าหรือสิบสองนะครับฝั่งนี้นะ อันนี้ก็เป็น ตู้คู่เหมือนกันนะครับ จาก เจ็ดพัน กว่านะเหลือ สามพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึง คือส่วนมากก็จะเป็นตู้คู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เล็กนิดนึงนะครับประมาณเก้าร้อยกว่าบาท อันนี้เก้าร้อยกว่าบาท ตู้คู่นะครับ อันนี้ก็ขายเป็นตัวนะตัวเล็กตัวน้อยนะครับเจ็ดร้อยกว่าเก้าร้อย เก้าร้อย ห้าสิบเก้าบาทนะครับจาก สองพัน กว่านะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูตู้คู่ก่อนแล้วกันนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับตู้คู่ นี่ราคาไม่ถึงพันเลยนะ แปดร้อยเก้าสิบเองนะครับ SKG นะครับลำโพงล้อลากนะครับผม นี่ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย นี่ถ้าตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ราคาพันกว่าเก้าร้อย แปดร้อยนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท นี่นะครับผมให้ดูคร่าวๆตัวนี้ยังไม่ติดราคานะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ อ๋อตัวนี้เขาติดราคาแล้วนะครับ สามพันแปดร้อย นะครับ คู่หนึ่ง นี่นะครับตัวนี้ก็เอ่อถือว่าเป็นสินค้าที่ขายในห้างนะผมเห็น อยู่ในห้างบิ๊กซีหรือว่าเอ่อสินค้าเครื่องเสียง ต่างๆนะครับของ SKG นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ สามพันแปดร้อย นะครับจาก เจ็ดพัน กว่านะครับ <coughs> อันนี้ก็จากราคา สามพัน จากราคา หกพัน กว่านะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะเนี่ย คู่หนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสาย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับต่อ สองพันเก้า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองพันกว่านะครับ นี่แกะกันใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น ลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงตู้คู่นะครับ ลำโพงบลูทูธลำโพงตู้คู่ใช้ไฟแบตไฟบ้านนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับด้านหลังก็จะเป็นลำโพงเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร สองจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับคือลำโพงในบ้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ผมเข้าไปดูด้านในหน่อยนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพง อ่า สองจุดหนึ่ง นะครับ พันกว่านะครับ อันนี้พันสองนะครับ ราคาก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไม่ถึงสองพันนะครับนี่นะครับ ฝั่งที่เป็น ลำโพงในบ้านนะครับพวกนี้นะของ SKG นะครับพันกว่าบาทเองนะครับนี่ นี่นะครับให้ดูชัดๆเลยนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สามจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ สองจุดหนึ่ง นะครับ นี่ของ SKG ทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ฟังเบาๆในบ้านนะครับราคาไม่ถึงพันนะครับนี่ แปดร้อยเก้าสิบนะครับ ถูกมากเลยนะ ก็ แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้านะครับว่าจะเลือกดูยังไงนะครับ สินค้าก็จะเป็น แบรนด์ของ SKG ทั้งหมดนะครับอาจจะมีแบรนด์อื่นบ้างนะครับแต่ว่าน้อยนะ ก็อยู่ในเครือของ SKG นะครับ <coughs> นี่ราคาไม่ถึงไม่ถึงพันนะ SKG นะครับ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของลำโพงในบ้านนะครับ แปดร้อยกว่านะครับ ราคาแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบนะครับสามร้อยกว่าก็มีนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็น ลำโพงตัวเล็กนะครับ บลูทูธตัวเล็กนะครับผมหกร้อยกว่าบาทนะครับ ลำโพงมือถือนะครับเป็นกระเป๋าก็มีนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อันนี้คือเป็นลำโพงรูปทรงที่มัน พัฒนาขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็คือน่ารักนะครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับราคา ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ สามร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ สองร้อยกว่าก็มีนะครับเป็นแบบ ลำโพงบลูทูธนะครับแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ใส่ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็ราคานะครับร้อยกว่าบาทร้อยเก้าเก้านะครับ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ขอดูนิดข้างในนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลำโพงที่เป็น วิทยุนะครับผม ราคาก็หลักร้อยนะครับนี่ สองร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ โอ้ ผมจะชนของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับคืออ่าราคาหลักร้อยนะครับฝั่งด้านหลังนะครับ ราคาหลักร้อยต้องบอกว่าไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงห้าร้อยก็มีนะครับผมนี่นะครับ ขอเชิญนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม อยู่ในกล่องนี้ก็อีกเยอะนะครับนี่จะเป็นพวกลำโพงพวกนี้นะ นี่นะครับ ราคานี้เลยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นพวกไม้นะครับ เป็นไม้นะครับผม ไม้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับ นี่นะครับลำโพงตู้ลำโพงทั้งนั้นนะครับยังไม่ได้แกะออกจากกล่องนะครับนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าสินตัวบางตัวก็จะเป็นสินค้าที่ ค้างสต็อกนานนะครับเขาก็จะเอามาโละขายแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นเครื่อง ดี วี ดี นะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับราคาก็ ถูกมากนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับของ SKG นะครับห้าร้อยเก้าสิบ นี่นะ สี่ร้อยก็มีนะครับสี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมจากราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาท นะครับนี่ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี นี่ก็เอามาลองตัวนี้ได้นะครับคือสมมุติว่าเราซื้อจากตรงนั้นก็มาลองนี่นะครับ ก็จะมีตัวลองให้นะครับผม นี่ ดี วี ดี นะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี สามร้อยเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนเล่น ดี วี ดี เท่าไหร่นะครับก็สำหรับท่านที่มีแผ่น ดี วี ดี ก็มาซื้อได้นะครับราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ
Okay, are you ready? Wanna baby for the joke? Rock with it, just like that.